สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม มาพ้อกับครัวจิ๊ดลิ๊ดอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับนี่ ในสวนครับ ในสวน แต่อยู่แถวๆนี้คือเก่าแหละ พอดีว่าบ่มีแดดครับ ก็เลยอยากพามาเข้าสวนในจักหน่อย ต้มอึ่งครับ มื้อนี้ต้มอึ่ง แล้วก็ปิ้งอึ่ง ส้มปลา ป่นปลาทูนะครับ ต้มอึ่งนำกัน บ่ได้กินโดนแล้ว ต้มอึ่งครับ โอ้ แซ่บ ทรงบ่อยากไข่ปานใดนะครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ ข้าวมีเป็นติ๊บ นี่ ติ๊บข้าวไง ใส่เต็มๆเลยมื้อนี้ โอ้ ถึงแมงหวี่แมงวัน หลายคัก มาครับ มากินนำกัน ใส่เลยคำแรก เดี๋ยวคำมาโตเลย อื้อหือ มันส้มบ่อยากไข่ปานใดครับ แล้วผักติ้ว ขออภัยที่ต้องปัดแมงหวี่บ่อยแน่เนาะ ต้องส้มปลาบ้านเฮา ลวกบักเขือขึ้น สมอยากครับ บ่ได้กินโดนเลย อื้อหือ อย่างแซ่บ หิวข้าวแฮง นี่ปิ้งอึ่งครับ ปิ้งอึ่งแซ่บๆ กินเนื้อโตเลย คิดแต่ว่าบ่ไข่ ผมบ่ได้กินในรอบประมาณ7-8 ปีแล้วครับ อึ่ง อันนี้ลวกผัก ผักกูด เนาะ ดอกกินกับป่น นี่ตัวไข่ครับ ที่ตัวมีข้างใน โอ้ แซ่บอะ ส้มผักติ้วแบบ ครับ สมอยากครับ ม้วนผักกูดนี่ใส่กับป่นแซ่บ แซ่บครับ แซ่บแน่ ต้มปลากะแซ่บ ปิ้งใส่ตอง ก็คืนผม นัวมากินแก้เลี่ยน กินหลายมันก็แซ่บ มีคนถามว่าผมใส่กล้องอิหยัง ผมใส่มือถือนะครับเด้อ มือถือถ่าย iPhone 11 อื้อหือ ปิ้งตัวใหญ่มันละแซ่บ พิตะวันบ่ไข่ ปิ้งกันฮ้อนแซ่บบ่เนี่ย มันเย็นไหมครับ เย็นไหมครับ ซุมื้อนี้มีฮอดอึ่งเลี้ยง ปูเลี้ยงกบเลี้ยง ฮอดอึ่งเลี้ยงแล้วครับซุมื้อนี้ ผมยำเบิดเด้ ผมบ่ได้จงเลย แขวดียำมันโตเลยครับ ตัวใหญ่แบบนี้เลย จั่งซี้ล่ะ ออกมาข้างนอก แมงวันครับหลาย หลายครับ อึ่งธรรมชาติ แซ่บ พอดีว่าอีแม่เพิ่นมาแต่อันนี่ครับ แต่บ้าน เพิ่นซื้ออึ่งมาฝาก เอาพี่เขยไปครับ ลูกหลานมา ระยอง เลยทั้งไข่มดแดงมา เดี๋ยวมื้อหน้าสิก้อยไข่มดแดงสู่กิน บ่ซั่นแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มากินมาแซ่บนำกัน ผมกินได้อาหารเกือบทุกประเภท ที่เป็นประเทศไทยนะครับ เน้นอาหารไทยเด้ ภาคเหนือกลาง อีสาน ภาคใต้ กินได้เบิดนะครับ ผิดแต่ว่ามันบ่ฮ้อน คือสิบ่เบิดนะครับ นั่นครับ นั่นครับ ลืมเอาน้ำมาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันลืมเอาน้ำ เฮ็ดไว้แล้วน้ำ แต่บ่ได้ถือมา ตายแล้ว ใส่ผักติ้วแล้วมันจะแซ่บให้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ครัวจิ๊ดลิ๊ดก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ทางนอกแหน่จักหน่อย มักแบบใดก็คอมเมนต์มาได้ครับเด้อ นะครับ ก็สิพยายามเฮ็ดสิ่งดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมทุกคนนะครับ ฝากไปถึงผู้ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลครับ ครัวจิ๊ดลิ๊ด คอนเซปต์ก็คือเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นนี่ให้สู่ให้เบิ่งล่ะ ก็พยายามสินำเสนอนะครับ แล้วช่วงนี้มีเวลาแหน่จักหน่อยสิลงที่ จะพยายามลงให้ได้สัปดาห์ละคลิปหรือสองคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ อีก 2 สัปดาห์หน้าหลังสงกรานต์ก็เข้ากะดึกแล้วครับ ก็สิบ่ค่อยมีเวลาแล้ว กะดึกก็สิได้ถ่ายได้ยาม สิได้เข้ากะกลางเว็น เพราะกลางเว็นก็เลิกงานแลง งานแลงก็สิได้นอน เพื่อสิเฮ็ดคลิป ก็สิพยายามครับ เฮ็ดถ่ายตอนกลางคืนนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครัวจิ๊ดลิ๊ดครับผม สวัสดีครับ